โอ้อันนี้คือเขา เอาก้างออกให้แล้วนะ มันหอมเค็มแล้วก็หวาน
หอมอะ ชอบกะทิไง เหมือนกินมะพร้าวจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊ฟพากินจะพาเพื่อนๆไปฝากท้องกับอาหารเย็นวันนี้ ที่รีสอร์ทสวนนพรัตน์จังหวัดสมุทรสงคราม กิ๊ฟบอกเลยนะคะว่านอกจากที่นี่เนี่ยอาหารจะถูกปากกิ๊ฟแล้วบรรยากาศก็ถูกใจกิ๊ฟไม่น้อยเลย เป็นอีกที่หนึ่งนะที่กิ๊ฟประทับใจกับบรรยากาศมากๆ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิ๊ฟพากินกลับมาเที่ยวกันอีกแล้วนะจ๊ะที่ที่เราพามากินในวันนี้นะคะนั่นก็คือรีสอร์ทนพรัตน์นะคะซึ่งกิ๊ฟเคยมาพักที่นี่แล้วแล้วก็เคยมากินอาหารที่นี่แล้วเนาะเดี๋ยวกิ๊ฟจะขึ้นคลิปไว้ให้นะคะว่ากิ๊ฟเนี่ยเคยมากินแล้วเป็นยังไงใครอยากดูห้องพักอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปดูที่คลิปนี้ได้นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมากินอย่างเดียวเลยจ้ะซึ่งวันนี้สั่งอาหารมาเยอะมากแล้วก็เริ่มจะแห้งเริ่มจะเย็นแล้วนะคะเพราะว่ากิ๊ฟสั่งมานานแล้วเหมือนกันเนาะ ที่กิ๊ฟสั่งมาอย่างแรกเป็นหอยหลอดผัดฉ่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ หอยหลอดของเขาเนี่ยคือมันจะกรุบกรับกรุบกรับมากๆเลยทุกคนอร่อยมาก ตัวนี้จะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็เป็นผักชุบแป้งทอดด้วยนะคะ กรอบๆเลยนะจ๊ะ กรอบมาก มีนักท่องเที่ยวเขาไปที่ตลาดน้ำอัมพวาหรือว่าไปดูหิ่งห้อยได้นะคะตรงนี้สามารถขึ้นเรือไปดูที่ตลาดน้ำอัมพวาได้ก็จะนั่งเรือไปเลยอันนี้ราคาก็สามารถถามที่รีสอร์ทได้นะกิ๊ฟไม่ชัวร์ในเรื่องของราคานะคะวิวตรงนี้เป็นวิวที่สวยมากทุกคนคือมันจะเป็นวิวแม่น้ำแม่กลองแบบนี้เลยนะคะทานอาหารไปด้วยกินไปด้วยวิวแบบนี้เลยทุกคนเป็นวิวที่แบบธรรมชาติมากๆใครชอบแบบนั่งธรรมชาติมากินอาหารมาเที่ยวที่อัมพวาก็แนะนำร้านอาหารที่นี่เลยเพราะกิ๊ฟมาบ่อยมาก ต้มยำกุ้งกันบ้างนะทุกคนต้มยำกุ้งนี่เขาใส่ถ้วยแบบนี้ด้วยโอ้นี่กิ๊ฟสั่งเป็นถ้วยเล็กมานะทุกคนต้มยำกุ้งน้ำข้นนะทุกคนขอชิมน้ำซะหน่อย รสชาติมีความกลางๆนะไม่ได้แบบเผ็ดมากไม่ได้แบบโดดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกินได้ค่อนข้างแบบหลากหลายในช่วงอายุนะ
ไอ้ที่อยากกินที่สุดนะก็คือหอยหลอดผัดฉ่าเห็นสีแล้วแบบน้ำลายไหลนั่งดูอยู่สักพักแล้วเดี๋ยวจะลองกินแบบไม่ใส่ข้าวก่อนลองดูนะ มีความแซ่บแต่ว่าไม่ได้เผ็ดแบบไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่กินข้าวดูอะ หอยทอดอร่อยกุ้งชุบแป้งทอดนี่เป็นของที่ผมน่าจะชอบกินที่สุดตอนเด็กแม่ชอบทำให้กินที่นี่ไม่ได้ให้แค่กุ้งก็จะมีผักทอดนะครับก็จะเข้ากันมากเลยถ้ากินกับจิ้มบ๊วย พวกกุ้งทอดของทอดเนี่ยอีกอันนึงที่แนะนำก็คือเป็นน้ำจิ้มบุญส่งนี่ลองน้ำจิ้มบ๊วยก่อนกินข้าว กรอบ คืออะไร หอมหัวใหญ่ฝรั่งเนี่ยเขาทำเป็นแบบ sugar onion นะเอาหัวหอมเนี่ยมาทำเป็นแบบเหมือนน้ำตาลแทนน้ำตาลอ่ะมันจะให้ความหอมแล้วก็ ความหวานด้วย ซึ่งพอทอดอันนี้เข้าไปมันไม่ต้องปรุงอะไรเลยมันหวานของมันด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ปกติอะถ้าเอาไปทอดเนี่ยหัวหอมมันจะแบบว่าเละๆแต่เนี้ยเหมือนเขาคุมไฟดีครับ ทำให้ข้างในอ่ะมันไม่เละแล้วข้างนอกมันก็ยังกรอบอยู่ ต่อไปน่ากินมาก เป็นไง อ่ะลองเลย จะลองแบบสดน้ำก่อน มีความแบบความข้นความเข้มข้นของเครื่องคือถ้าเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นอ่ะคืออันนี้บอกเลยว่าจัดจ้านกว่าประมาณสัก 1.5 เท่านี่กุ้งนะเดี๋ยวลองกินกุ้ง กุ้งสดถ้ากุ้งที่ไม่สดเนื้อมันจะยุ่ยไงกัดแล้วมันไม่สู้ฟันเท่าไหร่อันนี้คือแบบกัดแล้วมันเด้งไง อันนี้คือเป็นเมนูแบบแนะนำเลยนะต้มยำกุ้งน้ำข้น อันนี้เป็นไข่ตุ๋นทะเลภูเขาไฟนะครับเครื่องแบบแน่นๆอ่ะ หอมไข่ คือมันจะมีความแบบนุ่มหอมคือเรียกว่าเด็กก็กินได้คนสูงอายุก็กินได้เป็นเมนูเบสิกอ่ะจริงๆ พริกกะปิปลาทูใบชะครามราดด้วยน้ำกะทินะครับเข้มข้นเดี๋ยวเรามาลองดูผมขอเริ่มจาก ใบชะครามก่อนอันนี้บอกตรงว่าไม่เคยกินนะครับคิดว่าน่าจะเหมือนกับผักโขมป่ะ หรือไม่ก็ชะอมไหมเดี๋ยวลองดูนะ ไม่เหมือนเฮ้ย มันกรอบเหมือนชะอมแต่ว่าไม่ได้กรอบแบบขนาดนั้นมันจะมีความนุ่มมันก็กรอบแหละแต่ว่ากรอบแล้วนุ่มกรอบแล้วนุ่มอ่ะกัดไปกรอบแล้วกรึบข้างในก็คือน้ำข้างในตัวใบชะครามออกมาไม่ขมไม่เหม็นแล้วด้วยความที่กะทิเนี่ยมันแตกในปากอ่ะมันมีความหอมดึงกลิ่นของใบชะครามออกมามันจะเป็นกลิ่นโดยเฉพาะเลยแต่ไม่แน่ใจว่าแบบ มันไม่ใช่กลิ่นเหม็นเขียวแน่นอนแต่มันเป็นกลิ่นหอมโอ้อันนี้คือเขา เอาก้างออกให้แล้วนะ อันนี้คือความแบบว่าถ้าใครที่แบบ มาแล้วกลัวจะแบบติดก้างติดคออย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขาแบบ เอาหัวก้างออกแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยบิกินได้เลยอย่างนี้นะครับเป็นไง คือน้ำพริกกะปิเนี่ยมาตัด กะทิ อันที่มันจะมีความหอมหวานปลาทูเนี่ยมันจะเค็มหน่อยๆมันทำให้รสชาติรวมมี มันหอมเค็มแล้วก็หวานคือน้ำพริกกะปิอ่ะมันต้องมีผักถูกไหมแล้วใบชะครามอ่ะผมไม่เคยกินนะปกติจะกินแบบอะไรมะเขือเทศมะเขือเปราะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือว่าไม่ก็ข้าวโพดอ่อนแต่ว่าตัวใบชะครามเนี่ยมันจะคล้ายๆชะอมแต่ว่าไม่ได้เหมือนนะแต่แบบอร่อยกว่า น่าจะหากินยาก
โอเคค่ะ ในเรื่องของเมี่ยงปลาทูกันบ้างเนาะน้ำจิ้มเขาน่าแซ่บมาก นี่นะคะ เมี่ยงปลาทู
ผักชีตาม ปลาทูแบบมีความมันใช่ปะ แต่กับผักกรอบๆฉ่ำๆสดๆแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะคุณมันแบบเปรี้ยวหวานมันกรอบผักหอมผักมาก น้ำจิ้มอีกค่ะคำที่สองโอ้โห คือน้ำจิ้มเขาแซ่บเผ็ดมากเลยนะน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก ผักรส ให้ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนนี้คือพระอาทิตย์แบบตกดินไปแล้วแต่บรรยากาศนั่งกินคือแบบชิลมากทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่าเกือบทุ่มนึงแล้วมั้ง บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ขอลองอันนี้หน่อยใบชะพู ใบชะครามใบชะครามกะทินะคะ เนี่ย จริงๆกิ๊บอะเคยกินใบชะครามแล้วนะ ซึ่งกิ๊บชอบเพราะว่ามันจะมีความแบบคล้ายๆมะพร้าวนิดนึงอะเวลาแบบกินอะกลิ่นมันจะมีความคล้ายๆนิดนึง texture อะไรเงี้ยคล้ายๆกับชะอมแต่ว่ากลิ่นไม่ได้เหมือนนะ หอมอะ ชอบกะทิไง ว้าว เหมือนกินมะพร้าวจริงเหมือนมันมีความเป็นมะพร้าวกะทิแล้วก็ปลาทูแล้วก็น้ำพริกกะปิมันกลมกล่อมเผ็ดลงตัวมาก อร่อยสำหรับใครที่จะมาที่สวนนพรัตน์รีสอร์ทนะคะก็เดี๋ยวกิ๊ฟจะขึ้นลิงก์ต่างๆแล้วก็ช่องทางต่างๆไว้ให้ติดต่อนะคะสำหรับใครที่มาจากช่อง Suphatsara Gift นะคะจะได้ส่วนลด 10% สำหรับค่าอาหารนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ากิ๊ฟจะพาไปกินที่ไหนกันต่อนะจ๊ะบ๊ายบาย ไปตอนนี้เหรอ?